อันนี้ถึงทาคายาม่าใช่ไหม <laughs> พ่อบอกว่าเหมือนเชียงคาน
เออ
<laughs>
ใช่
เพราะมันเป็นเมืองเก่าฮะให้ดูบรรยากาศ เห็นไหม นี่ <laughs> เหมือนกับหิมะตกเมื่อคืนแต่ละลายหมดแล้ว ดูด้านหลังฮะ นี่
เดินกลางถนนนะถนนนะ
ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ครับสะพานแดง <laughs> แล้วคนก็ถ่ายรูปบนสะพานกันเลย หลบรถกันเอาเองนะ นี่ แต่ไปละหนาวเหลือเกินตอนนี้
5 โมโตสุโกะ
เหนื่อยแล้วเหรอคะ
นะครับผมถ้าท่านไปครบ 5 ทะเลสาบเขาบอกว่านี่แหละท่านเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะมีความสุข
เหนื่อยแล้วเหรอ
ว่าไว้กินตอนเช้าได้
ในส่วนของการซื้อของมากินในห้องครับคืออยากกินหมดฮะ
แม่กินอะไรกินข้าว
แม่กินข้าว
เยอะมากอะไรเนี่ย
เอาข้าวมาส่งมาให้แม่กินอากาศ
หมดแล้วแม่
ไม่หมด
เพราะว่าอันอื่น
ไม่น่าหมดนะ
แม่ก็กิน
แม่กินเนื้อนี้ใช่ไหมเนื้ออ่อน
นี่ครับ
เนื้ออ่อน
นี่ฮะจัดไป
แม่กินด้วย
แม่มานั่งนี่